ขอสวัสดีคนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่าน วันนี้ตัวของอาจารย์ก็มีเรื่องราวดีๆ จะมาบอกกับตัวของทุกท่านนั้น ที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือ ได้รับรู้ด้วยกัน เพราะว่าตัวของอาจารย์นั้น ได้มีโอกาสไปกราบไหว้หลวงปู่ศิลาท่าน และตัวของอาจารย์ก็ได้ถามหลวงปู่ไปว่า หลวงปู่ครับ ตัวของผมมีเรื่องอยากจะถามหลวงปู่ได้ไหมครับ เนื่องจากว่ามีลูกศิษย์ลูกหาของผมหลายๆ ท่านนั้น ได้สอบถามมาต่างๆ นานากันว่า ตัวของเขานั้นอายุก็เข้าเลข 5 แล้ว และก็เป็นคนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง แต่ทำไมตัวของพวกเขานั้น ชีวิตยังยากลำบากอยู่ ทำอะไรก็เหมือนติดๆ ขัดๆ กันไปหมด ไม่เห็นจะร่ำรวยกับเขาสักที ดังนั้นวันนี้ตัวของผมเองจึงอยากจะถามหลวงปู่ศิลาท่าน ว่าทำไมตัวของพวกเขานั้น ชีวิตทำไมถึงยากลำบาก ทำไมชีวิตถึงไม่ร่ำรวย เป็นเพราะเหตุใดกันครับหลวงปู่ หลังจากที่ตัวของอาจารย์ได้ถามหลวงปู่ไปแบบนั้น ตัวของหลวงปู่ก็ได้บอกกับอาจารย์ว่า ไม่ต้องกังวลไปเลย เดี๋ยวหลวงปู่จะมาบอกเคล็ดลับที่ไม่เคยมีใครบอกมาก่อน เป็นเคล็ดลับที่หาฟังได้ยากแล้ว หากว่าใครได้ทำตามแล้ว จะหมดเวรหมดกรรม หมดหนี้หมดสิน จะร่ำรวยเงินทอง จนกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่อย่างแน่นอน ตัวของทุกท่านนั้น คงอยากจะรู้เคล็ดลับกันแล้วใช่ไหม ว่าสิ่งที่หลวงปู่ได้บอกกับอาจารย์นั้น ว่าคนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือ ควรทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ตัวของอาจารย์จะมาบอกเคล็ดลับนี้ ให้ตัวของท่านนั้นได้รับรู้ด้วยกัน ว่าสิ่งที่หลวงปู่ได้บอกกับอาจารย์นั้นเป็นสิ่งไหนบ้าง ถ้าทุกคนนั้นพร้อมแล้วไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลย หลวงปู่ท่านได้แนะนำคนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านเอาไว้ว่า ถ้าตัวของทุกท่านนั้นอยากจะดวงดี ดวงเฮง มากยิ่งยิ่งขึ้น ให้ทำตามนี้ ให้ตัวของท่านนั้นกล่าวสาธุ สาธุ สาธุ พร้อมกับเขียนวันเกิด เดือนเกิด ปีเกิดของท่านมาแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้านั้นพร้อมที่จะรับความร่ำรวย ข้าพเจ้าพร้อมที่จะรับความมั่งคั่งในชีวิต ขอให้ความร่ำรวยและความมั่งคั่ง จงลงเกิดแก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด และที่สำคัญไปกว่านั้น ตัวของท่านนั้นอย่าลืมที่จะปฏิบัติสิ่งที่สำคัญห้าอย่างนี้ เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาบารมีของท่าน หนึ่ง คือรักษาศีลห้า สอง ทำดีกับพ่อแม่ 3. หมั่นให้ทาน 4. ให้ท่านนั้นนั่งสมาธิภาวนา และ 5. ให้ท่านนั้นไหว้พระสวดมนต์ก่อนจะนอนในทุกๆคืน และก่อนจะนอนให้ท่านนั้นอธิษฐานว่า ขอให้ดวงการเงินการงานของข้าพเจ้าเปิด แล้วชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้น แล้วดวงชะตาจะพุ่งแรง ดวงชะตาชีวิตของท่านจะดีขึ้น และในช่วงนี้ถ้าท่านได้ขออะไร มันก็จะกลายเป็นความจริง คนที่มีลายมือกากบาททุกท่าน ถ้าได้ฟังแล้วถึงกับตกใจ ตามคำสอนของครูบาอาจารย์ และหมอดูทั้งหลายนั้น ได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น คือผู้มีบุญ มีวาสนา ชีวิตจะไม่ตกทุกข์ได้ยาก บารมีจะเข้าถึง และความทุกข์จนจะไม่เข้ามาในชีวิต เพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีบุญ มีวาสนาดีลงมาเกิด มีดวงแห่งโภคทรัพย์ มีดวงแห่งความร่ำรวยปรากฏอยู่ รู้แล้วเงียบไว้ สิ่งนี้ชีวิตร่ำรวยแน่นอน คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น อดีตชาติน่าเหลือเชื่อ ใครคนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะตัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทท่านได้กล่าวโอวาทไว้ว่า คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาจะอำนวยให้โชคให้ลาภ และอยากสื่อถึงท่านว่า คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน เพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ในปีนี้คนที่มีลายมือกากบาท มีเกณฑ์ที่จะเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ขอสวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ดวงชะตาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ หมอดูหลายสำนักได้ฟันธงในปี พ.ศ. 2567 หลังเดือนธันวาคมนี้ ท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตจะร่ำรวยเงินทอง เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ถ้าชีวิตของท่านยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควร รวมถึงเรื่องของความรัก ท่านยังไม่ประสบผลสำเร็จ และยังทำบุญกับคนไม่ขึ้น ถึงแม้ว่าท่านนั้นทำอะไรก็ไม่ราบรื่น ก็ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ให้อดใจรออีกนิดเดียว เมื่อผ่านพ้นเดือนธันวาคม ปี พ.ศ.
2567 นี้ไปได้ เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตหลังจากนี้ท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาพุ่งแรง ดวงชะตามหาเศรษฐี ดวงชะตามหาโภคทรัพย์เปิด และท่านจะมีเกณฑ์ที่ดวงชะตาชีวิตอยู่ในคลื่นแห่งบุญ จะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้านแต่เพียงเท่านั้น สามารถเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสิน ถอยรถป้ายแดง ปลูกบ้านหลังใหม่ ซื้อในสิ่งที่อยากได้ ตามสบายใจได้เลย เพราะคลิปนี้นั้นพ่อหมอขอฟันธง ขอบอกเอาไว้ได้เลยว่า หาดูได้ยากแล้ว คนที่กำลังจะหลุดพ้นจากความยากจนเท่านั้น จึงต้องฟังคลิปนี้ ภายใน 1 เดือน หลังจากฟังคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว สำหรับใครคนใดก็ตาม ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ทำให้ชีวิตพบเจอแต่ความโชคดี คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น คนใดก็ตามที่คิดไม่ดี คิดปองร้ายใส่ บอกได้เลยว่า เขาคนนั้นคิดผิด และจะแพ้ภัยไปเอง ดวงชะตาชีวิตทางด้านความรักของคนที่มีลายมือกากบาท โชคชะตาจะเข้าข้างท่านอย่างแน่นอน จะส่งคนดีๆเข้ามาในชีวิตของท่าน เพื่อมาเสริมบุญบารมีให้แก่ท่าน ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นแรงเอามากๆ ดวงชะตาชีวิตถือว่าอยู่ในคลื่นแห่งบุญอย่างมาก ขอให้ทุกท่านนั้นที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ให้เตรียมตัวรับมือกับโชคลาภเงินทองที่จะเข้ามาในชีวิตของท่าน เพื่อเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นไม่เหมือนเดิม จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ให้มีกินมีใช้แบบไม่ขาดมือ เพราะหลังจากเดือนธันวาคมปี พ.ศ. 2567 นี้ ท่านนั้นแทบจะนับเงินแสนเงินล้านไม่ทัน หรือว่าท่านจะทำอะไรก็เริ่มจะสำเร็จราบรื่นดีขึ้น ทำน้อยแต่ได้ผลมาก เพราะว่าบุญเก่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คอยเกื้อหนุนค้ำชูดวงชะตาชีวิตของท่าน ให้ชีวิตของท่านนั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำ จะได้พบแต่ความร่ำรวยเท่านั้น ความร่ำรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้าน ชีวิตของท่านจะมีแต่คำว่าโชคดี มีเงินแสนเงินล้านกองอยู่ตรงหน้าท่าน ดังที่กล่าวไปแล้วนั้น คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคอยปกปักรักษา คอยประทานพรให้แก่ท่าน ให้มีโชคลาภเงินทอง ทำความดีเพียงเล็กน้อย ก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญอันมากมายมหาศาล ท่านนั้นจะประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่องอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น หมั่นทำบุญทำทาน อุทิศบุญส่วนกุศล ผลบุญที่ทำนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็ตาม ขอให้บุญกุศลที่ท่านนั้นได้ทำในครั้งนี้ ส่งไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่จองล้างจองผลาญชีวิตของท่าน ให้มารับเอาผลบุญในครั้งนี้ด้วยเถิด เพื่อที่จะส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นได้เดินหน้าอย่างเต็มกำลัง รวมถึงบุญเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างสะสมมาแต่อดีตชาติ จะหนุนนำชีวิตของท่านนั้นให้เจริญรุ่งเรืองในเร็ววันนี้